สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับรายการที่จะมีการอัปเดตนะครับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับวันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรไปติดตามชมกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับไอ้ไข่สั่งให้รวยนะครับขนาดบูชา5นิ้วปี 2563 เนื้อสำริดมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับพระบูชาราชการนะครับลงรักปิดทองขนาด 3.5 นิ้วมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับพระบูชาพระพุทธสิงห์นะครับชัยมงคลวัดชนะสงครามปี 2512 มีการเช่าหาเปลี่ยนอยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการต่อไปครับพระปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับออกวัดลาดประเขานะครับปี 2512 เนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักร้อยครับ รายการต่อไปครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง100 ปีนะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับปิดตาหลวงพ่อปานวัดเครือวันนะครับพิมพ์พุทโธหลังเรียบเนื้อผงลงรักมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับพระปิดตาท่านเจ้าคุณศรีนะครับวัดอ่างศิลาปี 2507 มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมกุวัดนางชีพิมพ์เสียนแหลมเนื้อตะกั่วมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับรูปหล่อแม่นางกวักนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับพิมพ์เล็กเนื้อทองเหลืองมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้นะครับพระพรหมสี่หน้านะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบปี 2484 เนื้อเมฆพัด มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นเช่นกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องที่ทางทีมงานของเราได้รวบรวมข้อมูลมาทำสถิตินะครับสรุปราคาที่มีการเช่าหาณปัจจุบันให้เพื่อนๆรับชมนะครับเหมือนเดิมใครอยากทราบพระอะไรหลวงพ่ออะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับจะมีทีมงานรวบรวมข้อมูลนะครับไปทำ research ข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube พระเครื่อง3มิติของเราด้วยครับวันนี้ผมแอดมินแบงค์ต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ